3
ทำอะไรดี3
เออแต่ผมพอมารับแล้ว
ก็ต้องมาทำเดี๋ยวผมไป
เราก็ซื้อปืนใส่ฮอแล้วก็ไปแล้วก็ให้ฮอให้เขาใส่เลย
เออ หาตรงกลางเลย
ทำไมจะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะได้ไป รอเป็นชั่วโมง
แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเขาถ่ายวิดีโออยู่เขาถ่ายไปแล้วแต่เราเหมือนกันคุณพ่อเขาถ่ายวิดีโอ
อันเนี้ยเราจะเอาไงต่อคือเราจะไปธนาคารเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลยก็ขึ้นฮอเลยไปเลย
โอเคโอเค
เราไปรับรถไฟก่อนกันแล้ว
คือแวะรับหรือว่าไง
มายืนตรงฮอนะครับใครมายืนตรงฮอเลย เดี๋ยวผมจะแชร์กีให้
พี่ป๊อปว่าไปลำไหนเนี่ย
ลำไหนก็ได้
แล้วผมเล่นบันไดว่ะผมต้องไปลงกลางทางว่ะ
ทิ้งไว้กลางทาง
มีใครเล่นทนายบ้างอ่ะเดี๋ยวเขาไปนัดไปลำเดียวกันแล้วไปหาจุดลง
ไม่เป็นคนสมัครไว้ลำหนึ่งรอบนอกลำหนึ่งรอบ
เดี๋ยวพาผมไปลงแพ็คไหมผมเล่น
ใครจะไปรอบนอก รอบท้าย
โอ้ไอเล่น
รอบนอกคำไหนวะ
ด้านขวาครับรอบนอก
แล้วลำขวานี่หันไปทางไหนหันเข้าเลเวลหรือหันออก มาขอเราไปด้วย
ไปด้วยลงไง
ปืนกลไง ทางด้านใน
เฮ้ยหอลำนี้มีกล้องด้วยว่ะอย่างเจ๋งเนี่ย
ไอ้หนุ่มเขาไปแล้ว
แต่หอลำนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไปอีกลำก็ได้
คุณกับกูอ่ะ
เออ กล้องเลย
ไปลำไปลำไปลำ
มีคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวก็
เรามีคนเดียว
ทำไมมึงเล่นตัวบอลไม่ดีวะ
ยังไง
แล้วอีกลำใครขับอ่ะ
ไปละไปละไปละ
เดี๋ยวพี่ฟังเดี๋ยวผมไปกับรถไฟฟ้าก็ได้ครับ
ตอนนี้จอนยังไม่ได้มาใช่ป่ะ
มาหมดคอเนี่ยเว้ย
ทำมันมั้ง
เท่าไหร่คนที่งัดอ่ะ
นี่ใครยิงวะ
แต่คนยิงฮอเรา
ในฮีโร่อะ
ตำรวจไม่ต้อง
สักหน่อยก็ได้
ในฮีโร่เราเห็นแสงปืน
เห็นอยู่เห็นอยู่แสงอยู่
มันจากตรงนี้เลยเหรอ
อยู่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จะบึ้มบอกว่า
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไม่เบิ่มไม่เบิ่มไม่เบิ่ม
อยากแค่ไปตรงนี้ก็จะมีคนยิงวะ
เห็นตรงบวกสอง
เอาหิน
อยู่กันเต็มเลย ตรงบวกสองอ่ะ
สไนแน่สไนพวก
ได้แล้ว
แต่แอดไม่ให้ปล้น
มีรถด้วยมั้ง
เฮ้ย ทำไหน ผมไม่เห็นพี่อ่ะผมไม่เห็นพี่ในแก๊งเหรอ
ใหญ่ลำใหญ่โดนแก๊งเลยครับเนี่ย
ผมครับ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย
อ๋อ
ตกใจมันตาย
อ๋อ
เอาประตูสอง
เดี๋ยว
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมอยู่โดมทองอ่ะโดมทองอ่ะผมอยู่โดมทองอ่ะ
ใครก็ได้อยู่ ระวังวันนี้คนลงมาคนนึง
เฮ้ยผมเห็นจุดแล้วตัวหนึ่ง
ไปแล้วนะบาย
ไปหาที่
อยู่หลังระวังระวังสไนออก
มานี่มานี่
ข้างหลัง
เอามานี่
มึงเข้าไปเอาเลยเนี่ยเข้าไปเอาปล่อยให้มึงเอาละ พอใครขี่บนหัวเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยถอดหมวกดิใครอ่ะใครเนี่ยใครอ่ะถอดใครเนี่ยหมวกดิใครอ่ะสเปนแมนเหรอ โอ้ย ตามผมคิดได้นะ
ห้องตำรวจดีกว่าแม่งกูจะปล้น
ฮะ
ตำรวจเป็นข้อเลยก็ดี
มีรถครับมีรถ
ส่วนใหญ่ถ้ามันให้ตรงนั้นต้องไปหน้าเป็นคอนเทนเนอร์แล้วก็วิดีโอคีแต่ว่าตำรวจ
มีตำรวจมีตำรวจตำรวจ มีตำรวจ
อะไรมาวะไม่เป็น ตำรวจอยู่จุดบวกเลยตำรวจจุดเฮ้ยไม่ใช่ไม่รู้ใจแล้วจุดบวกสองเลยอะตรงนั้นเลย
ใช่ตำรวจนะ
คนนึงอะ
เดี๋ยวโยนมันขึ้นมาโยนมันมา มันเดินนิ่งๆออกตำรวจมาแล้วเนี่ย ยังไม่ถือปืนเลย
เข้า
ใช่ครับมันวิ่ง
อ๋อฮะ
ให้อะไรมาวะ
ให้ระเบิดเป็นงัด
Channel switched. Channel switched. Channel switched.
เว้ย
User joined your
สวัสดีครับแจ้งความได้ครับ
ครับผม ตอนนี้ผมจับผบ.ทบ.เป็นตัวประกันน่ะ ช่วยมาถ่ายตัวด้วยที่ ทำไมตำรวจถึงไม่ออนกันแล้วก็ถามก่อน
เมื่อกี้ผมหลุดครับ
อ๋อช่วยตามตำรวจมาหน่อยดิผมออนอยู่
คาวาร่านี่เขาเพิ่งสอบไปเสร็จนะ
ผมก็ไปสอบมาแหละ
ครับ
ช่วยตามให้หน่อยบอกว่าออนกันหน่อยบอกผมจับผบ.เนี่ยผมต้องการตำรวจเยอะๆเลยสัก10 คน
โอเคครับโอเค
โอเค
User left your channel.
กูก็มองงั้นน่ะมันไม่ยอมมา กูรู้ว่ามึงไปสอบทหารมาไง
ให้พี่ป๊อปลองไหม
ออนแล้วใช่ไหมออนแล้วใช่ไหม
จุดอาหารอะ
ไอสัตว์ต้อง
งัดประตูหนึ่งก่อนดิต้องงัดประตูหนึ่งก่อน งัดประตูหนึ่งก่อนเพื่อนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยวอเตอร์หกแล้วหกแล้วหกแล้วเข้าเลยเข้าเลย
เอาดิเฮ้ยจะบวกแล้วงัดงัด
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
อยู่แล้ว มันมีบ้านอยู่แถวนี้เยอะ
ไอสัตว์ต้องบอกว่าจับผบ.ทบ.เป็นตัวประกันนะมันถึงยอมงัดถึงยอมมากัน
งัดเลยงัดเลย
ไม่ตำรวจเอาหมายถึงโจรมันจะมาตื่นเรา
ปิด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 โกดัง
ห้าแล้วห้าแล้ว เร็วมาเนี่ยเร็ว อะไรยังงัดประตูหนึ่งก่อนดิประตูหนึ่ง
งัดได้ไหมงัดได้ไหม
บัสงัดประตูหนึ่งดิบัส
ผมไม่มีที่งัดที่งัดอยู่กับมันนะคุณเอาที่งัดมาดิคุณเอาที่งัดมา
ประตูหนึ่งยังไม่ได้
คุณได้ที่งัด
หกแล้วหกแล้ว
เร็ว
Your channel was edited.
โอ้มันเอาซีโฟมาไงอ่ะ
เออได้เอาซีโฟมาไหม
ตัวมาระเบิดไงครับ
ได้เอามาไหมล่ะ
เดี๋ยวได้เอามาแล้วเดี๋ยวฮอมา
เดี๋ยวจะเจ็บแล้วจะเจ็บแล้ว
งัดเลยเราดูให้เลย
เอาเจอแล้วเจอแล้วจุดละ
อยู่หน้าประตูหนึ่งคนนึงนะตำรวจอ่ะ
ตอนแรกกำลังเดินเข้ามา
โอ้ตกใจรถ
อยู่ของสามอ่ะ
ถ้าโดนยิงก็หลบได้นะ
ช้าแล้วช้าแล้วตอนแล้วช้าแล้ว
อยู่ประตูหนึ่งครับผมประตูหนึ่งด้านขวานะด้านขวา
ได้เดี๋ยวปีนกระสอบทราย
ถ้ามาเข้ามาผมยิงได้จุดผม
ถ้าเกิดด้านขวามาบอกนะเพราะว่าเดี๋ยวปีนกระสอบทราย
ไม่ได้
งัดได้คุณกดเหมือนกินอาหารอ่ะ น่าตำรวจก้าวแล้วเนี่ยคุณงัดยัง
โดนยิงเข้ามา
รถตำรวจมันวิ่งหนีอ่ะ
ฮัลโหลมันมีคนยิงเข้ามาตรงงัดอ่ะ
มันยิงเข้ามา
มันติดตรงงัดเลยงัดเลยงัดเลยมันยิงไม่โดนหรอกงัดไปเลย
มันยิงเข้ามาทางประตูสี่อ่ะ
คุณได้ขวดแอปเปิ้ลอ่ะงัดเลยคนนี้ขวดแอปเปิ้ลอ่ะงัดเลย
จุด24จุด24กับตัวลงจุด24
อุ้ยเยอะโดนยิงโดนยิงละผมโดนยิงผม
บอกแล้วต้องบอกแล้วนะบัคมาเมื่อไหร่
งัดเลยงัดเลยงัดไปเลยงัดไปเลยงัดเลยงัดเลยไม่ต้องกลัว งัดเลย
ผมงัดไม่ได้
เอาที่งัดมาเอาที่งัดมา
ป๊อกแล้วผมโดนยิงว่ะเอามีปะ
เอาที่งัดมาคลิปมาคลิปมา
กูไม่เห็นใครเลย
หลบเลยหลบเลยใครโดนยิงอ่ะหาที่อื่น
เอามายัง
ให้ขับรถไปหาไปเนี่ย
เข็มมีไหมตรงนั้นน่ะ
ให้ขับรถไปหาไปเนี่ยไม่ต้องเลย
ผมไม่มีหรอกตายแล้วอ่ะแม่งยิงผมขาเจ็บอ่ะ อันนี้รับประตูไหนแล้วเนี่ย
หน้าประตูไหนแล้ว
ฮันเตอร์มาฮันเตอร์มาหนึ่งฮันเตอร์มาดูมันชนดูมันชน
เอารถไป
เฮ้ยระเบิดฮันเตอร์ฮันเตอร์
ขี่รถหนี
ขี่รถหนีดิขี่รถหนี
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ขี่รถหนีดิ
แล้ว
อ๋อตำรวจเข้ามาแล้วเหรอ
แล้ว
ถอยรถถอยรถ
ยิงไม่ได้วะไอ้หนุ่มกูให้แม็กมันผิดแน่เลยว่ะ
มันบักเข้ามา
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
มันขับรถ
มันเขียน
เดี๋ยวนะ
มันบักเข้ามาเนี่ย
มันขี่รถชนเลยชน
ผมล็อกไม่ได้มันล็อกไม่ได้มันมีตำรวจยิงกดอยู่
ตำรวจเขายิงไปจากประตู4น่าจะเป็นของ47
ผมขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ยตายตายตายห่าเลยเฮีย
ยิงมาเต้
ยัดประตูเข้ามาเนี่ย
ฮันเตอร์วิ่งรอบอยู่ฮันเตอร์วิ่งรอบอยู่
ตำรวจเลยแล้ว
โอ้ยเยี่ยแรกกันว่ะ
มี sniper อยู่ของ47ระวังนะ
sniper clan อื่น sniper แก๊งอื่น
เอาละเริ่มดราม่าครับตำรวจเข้ามานะฮะตำรวจบัสเข้ามา
แล้ว
เตรียมใหม่ยกเต้นเลย
เฮ้ยกูรถเข้า
เจอตำรวจอย่างนี้ในสังคมแบบนี้ไม่ไหวครับ ขอความเป็นธรรมด้วยครับ
ปิดรถปิดรถปิดรถเลยให้รถไฟเลย
เป็นเรื่องนาวีโคตรโง่เลย ขับพอชนลงโคตรโง่ตาย
รถกูเท่มากอ่ะรถกูโคตรเท่เลยอ่ะโอ้ โห ถ้าไม่มีแต่คนมาดูอ่ะโอ้ โหคุณ ยอดเลยเนี่ย
ตำรวจอยู่ในเซฟไหม
ไม่เห็นมีนะ
น่าจะเป็นการธนาคารเนี่ยตอนเนี้ย
ไปด้วยได้ไหม
ไม่
ไม่ต้องลงไปก็ได้
เนี่ยถอดแบบนี้เลยถอดทั้งหมดเป็นแบบ
เอาไปคนละคันเลยคนละคัน
แบบนี้ถอดทั้งหมดเลยผมว่า
เอาไปคนละคันนะเอาไปคนละคัน
ไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่อะไรไปไม่ต้องใส่อะไรไปถอดทั้งหมดอ่ะ เออนี่ดีเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวซื้อรถก่อน
ผมจะดูที่ตำรวจ
ซื้อรถก่อน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ผมว่าในคลิปว่า
ผมมีรถเดี๋ยวไปดูก่อน
เฮ้ยเอาไปคนละคันเอาไปคนละคันดิคนละคัน
เดี๋ยวผมว่าจะ
โอเคโอเค เดี๋ยวซื้อรถก่อนเห็นพวกคุณไง
น้ำ
ห้ามกดชิปนะห้ามกดชิป
เอาเร็วหนุ่มอยู่ไหนอะ
มันแรงไง
แล้วมันบังคับรถไม่ได้
โอ้โหโคตรเยอะเลย
ก็ให้มึงซื้อรถมามึงก็ไม่ซื้อเขาจะไปนี่
เฮ้ยขับ
ขับปวนเอามึงถึงเรื่องเนี่ย
ขับวนธนาคาร
เออคุณซ่า
โอ้โหไปหมดแล้วมึง
ได้ปิด
มึงซื้อรถมาเลยซื้อรถมาเลย ถึงยัง
เฮ้ยบีบแกมาเลยพี่บีบแกมาเลย บีบแกมาเลย
มานี่
อยากโดนรถชนเนี่ยนะหรือนะหานะ
เดี๋ยวโยนมาหาเอง
เฮ้ยขับวนธนาคารเลยนะขับวนธนาคารเลย
โอ้โหมานะโคตรเยอะ เอาใครมันดักยิงให้โอ้โหเฮีย บอสคิวดับเบิลคิวเลย
รอคอยเลย
โอ้พี่เอขับอะไรมาวะน่ะคอสไว้เหรอ
น้ำยาพี่จะตาย เอ้า โอ้โห
โดนชาร์จแล้วครับเพื่อนโดนชาร์จแล้ว
มันรู้ได้ไงอ่ะ พี่เอสเห็นไหม ผมหลบอยู่ดีๆมันยิงมาเลยอ่ะ
เพื่อรถเอารถอะไรมาวะน่ะ เฮ้ยเอาคันนี้มาเลยเหรอ
มันไม่น่าเห็นผมนะ
ไปไปไป ไปดิ
เด็กแว้น
ไปไปไปอย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิงไป
คุยคุยตำรวจหัวคุยตำรวจหัวคุย
ไปกันไปกัน
โอ้ยตัดหลายบ๊อบเลย
เพื่อนยิงเหรอ
ใครแม่งยิงวะ
ยิงเลยยิงเลย
ตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย
เด็กแว้นตำรวจนี่แหละ ตำรวจใหม่ตำรวจใหม่ เอามาไม่ได้เหรอใครมีปืนเอามาเลยใครมีปืน
เบียดได้เลยเบียดได้เลย
เออใครมีปืนอ่ะ ปืนกล่องหน้ามันเลย มันตามมาแล้ว
ข้างหลังข้างหลังมีดูคลิปป่ะสกายไลน์
เร็วเร็วมาช่วยหน่อย
สกายไลน์
เป็นไงบ้างพี่
ไม่มีไม่มี
ตายยัง
ไปด้วยดิไปด้วยดิถึงพวกเกี่ยว ก็ดีแล้วที่จะขับรถมา
เฮ้ยเอารถตำรวจรถตำรวจอยู่ด้านหน้า
ไปด้วยดิไปด้วยดิ
เออ
หลังเนี่ย
ดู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 
เอ้าเฮียบินเลย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมันอยู่ไหน
ตำรวจเร็วๆตำรวจ
อยู่ไหนอะ
อยู่หอหนึ่งเลย แม่งยิงเช็คเรียงเลย
เฮ้ยไปเจอด้านหน้ามีรถตำรวจอยู่คันนึงคันนึง
ดูเลย
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยรถพัง
ไปด้วย
ขึ้นคันขึ้นคันขึ้นคัน
กูไปด้วย
เฮ้ยเปิดรถเปิดรถไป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 
แล้วแล้ว
<laughs> กูไปแล้วรถตำรวจไอ้สัตว์กูไปแล้ว กูไปแล้วรถตำรวจ ชนได้เลยไอ้เหี้ย เฮ้ย ชนดิ
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ชน ชนชน เฮ้ยเหยียบไปไอ้เหี้ยเหยียบไปไอ้สัตว์
ตายวะไม่ตายเหรอ ตายป่ะ
ล้มล้มเดี๋ยวก่อนดูก่อน
เต็มเลยอ่ะ
มีคนมีคนมีคนเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชนแหละชนแหละชนแหละ
เอ้ยยิงรถกูไอ้เหี้ย
แม่งเลย รถถัง
อย่ายอมแล้ว
ทางก่อน
ช็อตมันช็อตกูสัตว์เลย
แล้วมึงจะมายิงกูเลย
เออวิ่ง
ไอ้กล่องไว้ไม่ดีเลย
ตายเหี้ยเหี้ยตายตายแล้วคนตายตายเหี้ยตาย
เขาตายไปรวมตัวกันในเมืองนะ
เปลี่ยนอาชีพดีกว่า
ไป
ผมมาขับรถเล่นเฉยๆ พาผมไปไหนเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้เป็นโล่ไอ้สัส
ตำรวจ ตำรวจมาผมไปไหน
ปล่อยไปเลยสัส
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปขับรถชนรถ
ตำรวจพาผมไปไหน
เร็วกันเลยเร็วขับรถเล่นนะ
เหี้ยแล้วมึงออกได้ออกไม่ได้
ผลแอปเปิ้ลพี่ชิว
เฮ้ยตายเหี้ยตายตาย
กูรอดเลยกูรอดเลย
ตำรวจมาขับรถผ่านไปเฉยเลย
ตำรวจปล่อยผม
ขับวะ
โดนจับอยู่ในธนาคารแต่แม่งกดตีน แค่ขับรถชนมันเอง
พรุ่งนี้เอาใหม่ปะล่ะพรุ่งนี้เอาใหม่ไหม
เอาดิเอาดิ
ตำรวจพาผมไปไหนเนี่ย
คือมันต้องมีสองทางอ่ะต้องมีสองคนในคนถ่ายคลิปอ่ะ ประตูหนึ่งกับประตูสองอ่ะ
ถ่ายได้อยู่
ตำรวจไปไหน ตำรวจพาผมไปข้างนอกเนี่ยตำรวจมันขับรถเหลืองมาเนี่ย
เหี้ยตำรวจวะ
ผมให้เวลาคุณหนีนะผมยิง
โอเคครับ มันให้เวลากูหนี
ผมมาที่ตรงนี้เหรอผมนึกว่าตำรวจตกใจหมด
ไอ้สัตว์หนีไปไหนมึงมีปืน
มันปล่อยกูมันปล่อยกูมันปล่อยกูแล้ว
แอดอ๋อผมมาป่วนเฉยๆแก๊งผมกลัว
จะหลอกยิงมึง
เออวางไป
เอ้าเราไม่ให้รถผมหนีเหรอผมก็วิ่งช้าดิ เดี๋ยวคุยก่อนไม่ให้รถผมเหรอ คุณยิงเนี่ยผมก็ยิงผมอยู่อย่างเงี้ยแหละเอาดิคุณยิงผมดิ โอ้ถู
ผมว่าไม่ถ่ายคลิปไว้คนเลยบอกแอด
กดอยู่แม่งให้กูวิ่งแล้วแม่งก็ยิงกูดูตำรวจมันทำเอากูวิ่งตามมึงเนี่ยเอาดิ เอาดิ
โอเควิ่งกลับ
โอ้ เดี๋ยวมึงเอารถกูหายรถหายไปอ่ะ
ดูดิ
มันยิง
ยิงไอ้เหี้ยมันหลบหนีเจ้าหน้าที่อ่ะ
ว่าเขาเยอะ
อย่างมันต้องขับ
ถ่ายอยู่
ตำรวจขับไม่ได้เว้ย
เดินไปเลยยิงไม่ทันหรอกเร็วหน่อย
กูเราขับรถชนตำรวจ เออกูปวน รถตำรวจ ใช่ไหม เอาไปดิครับผม
รถตำรวจมาเว้ย
ไอ้ไม่เป็นคนต้นแล้วเหรอ
เรามาหมดแล้วตัวเหี้ย
รถตำรวจมาเว้ยดูดิ
คนไอ้สัตว์ออนไลน์ออนไลน์เอาไว้
โอ้ยตำรวจ
เหยียบซ้ำโอ้ย เอาดิ เหยียบซ้ำไอ้เหี้ย
ตายไหมจะเหลือ
ไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ย
ไม่ตายวะ
ทำไมไม่ตายวะ
รถได้อะทูซิกใช่ป่ะ
เฮ้ยทำไมเหยียบตำรวจแม่งหลายรอบแล้วตำรวจไม่ตายเลยวะ
กูได้เป็นตำรวจแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปเหยียบมัน
วิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้ยรถมันโดนยิงเห็นไหมเครื่องพังอ่ะล้อนี่อยู่เนี่ย เอาดิ
ไม่ยอมล็อกรถด้วย
ไม่ไปไม่ไป ตายก็เกิดใหม่
อ๋อดูรถคันนี้ที่มันผ่านสงครามมาดูกระจกรถดิดูเลย
เช็คเคส
เอาดิ ชนแม่งเอาไอ้เหี้ยพังแล้วไอ้สัตว์ พังแล้วไปแล้ว นั่น กูโดนจับอีกแล้วไอ้เหี้ย
กดอะไรมาขึ้นรถอ่ะพี่
เป็นบ้า
ออกผมเพิ่งไปขโมยรถมันมา มันจะให้ถ่ายตำรวจทำรถสุดมึงก็เอาไป
ทำไมขับรถชนตำรวจแล้วมันไม่ตายวะ
เฮ้ยมันเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย
ไหนวะดิดเลยดิดเลย
ขึ้นไปขับไม่ได้ไม่เคย
ขับชนตำรวจหลายรอบแล้วเนี่ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันใช้ทนายยิงไม่โดนว่ะ
ตำรวจยังไงบักให้ดูชนะเรียมมันโดดขึ้นโคตรสูงอ่ะ โอ้แอดมินนี่ไหนเนี่ย ล้อม ล้อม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 เลย
โอ้ยแบบนี้เปล่า
โดนตำรวจยิงอยู่เนี่ย
นี่ไง
ไล่ไล่ไล่
พี่มาดูอะไรมาดูอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้วโดดโคตรสูงเลยอ่ะโดดข้ามไปสายไฟสบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนจับล็อกไปแล้ว
ยืนโดด
วิ่งวิ่งไปแล้วก็กระโดดตอนที่มันเหยียบหินน่ะ จะกระโดด ถ้าเกิดไอหินสูงๆหน่อยอ่ะสูง
ทำไมขับรถเหยียบตำรวจหลายรอบไม่ตาย
ล้อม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 เร็วล้อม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 เลย
เนี่ยเหรอ
โดดกระโดดตอนที่มันเหยียบ
แล้วปิดแล้วปิดแล้วเอา
เหยียบพอดีอ่ะ
แล้ว
โดด
ทำไมก็โดดได้อ่ะ
เมื่อกี้แม่งเหยียบตำรวจตั้งสองสามรอบแม่งไม่ตาย
เอออยู่บนต้นไม้เลยพี่เอ็กซ์ผมอยู่บนต้นไม้
มันทำอะไรนะ
ไม่ตายไม่ตายอยู่ใน safe นะ
เฮ้ยรถตำรวจที่กูขโมย
โอ้โหโคตรสูง
เข็มมาปั๊มสามแยกหน่อยเข็ม
เฮ้ยพี่อย่าทำนะอย่าทำนะ รถมา
<laughs>
มันไปไหนวะ
ขนน้ำมันขนน้ำมัน
ไปขนน้ำมัน
เออเอ้ย
โอ้ยสามคันเลย
ขนน้ำมันหรือไปขาย
ใช่เหรอ
ไอ้นาวน่ะไอ้นาวอ่ะ
อ๋อไอ้นาวเหรอไอ้นาวขนน้ำมัน
ไอ้เข็มลงรถระวังนะมีคนซุ่มยิงอยู่นะมีทนายมั้ง
เออตายแล้วที นะพี่กระโดดสูงมากไหม
โอ้สูง
โอ้สูงอ่ะ
โอ้ดูดิโอ้โหไม่บอกว่าสูง โอ้ขึ้นหลังคาได้เลยไอ้แยน
มันเอาไว้แบบว่าปีนหลังคาได้
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมีทนายยิงกูในปั๊มน้ำมันเลยเว้ย
โอ้โหปีนขึ้นรถเอ้าอยู่บนต้นไม้
พี่กดนอนกดนอนกดนอน
ไหนเนี่ยผมอยู่หน้าปั๊มเนี่ยมาเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยมีรถมาเร็ว
มีคนยิงอยู่เนี่ยมีคนยิงอยู่เนี่ย
ถ้ามีปืนจะยิงแม่งเลย
กูเหยียบตำรวจหลายรอบไม่ยอมตาย
ตายไอ้เหี้ยกูง่ายแบบ
เข็มไปไหนเนี่ย
เออตายที่สอง
โอ้โหโคตรสูงเลย
โอ้เอ้าพี่เอ็กซ์ตายไหมน่ะ
หลังรถตาย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าไม่ต้องมีตำรวจไล่ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่เอา hunter เลยไอ้สัตว์
โคตรสูง
ฮัลโหลเล่นแป๊บนึงฮัลโหลฮัลโหลมีคนว่างไหมครับวิ่งมาตลาดหน่อยผมเดี๋ยวผมเอาลูกปืนออกมายิงเล่น
พี่ เฮ้ย คือพี่ คือแม่งกระโดดสูงเหี้ยเลย
อยู่กระบะเนี่ย
เออพี่ขับแล้วพี่ขับแล้ว
ยอดเสาอ่ะ
ใครเห็นตรงยอดเสาตรงแอปเปิลไหม
เที่ยวแล้วรอรถไล่
เออคิตตี้มันไล่คิตตี้มันไล่
ฮัลโหล มีใครเห็นตรงเสาตรงขนแอปเปิลไหม ใครพอเห็นไหม
เดี๋ยวตำรวจวะ ดูตำรวจสิ
ตำรวจมา
เฮ้ยกระโดดตรงไหนวะ
ยิงก็ยิงก็ก็มา
ไม่ยิง
ก็มา
ตี้มันไล่คิตตี้มันไล่
ฝั่งนี้แหละมันติด
ไอ้เข็มไอ้เข็มไอ้เข็มขับกลับไป safe นั่นไงเข็มกูตายเลย
ผมอยู่
กูอะตายแล้ว
โคเก่า อันนี้เป็นฮอนักข่าวนะครับไม่ใช่ฮอเรเดียวนะครับตำรวจเรเดียวครับ กดบันทึกที่เรเดียวครับ
โหไอสัตว์เข็มไอ้เหี้ย อ๋อผมจะไปซื้อยากินครับเป็นไข้ครับ ครับผมเป็นไข้ ตำรวจยิ้มตบไอ้คนนี้เนี่ยไอ้เข็มเนี่ย ตำรวจมาขโมยรถผมขโมยรถผมจับมันเลยมาขโมยรถผมเนี่ย มาขโมยรถผมอ่ะ มาขโมยรถผมอ่ะ
คนตั้งเยอะนะเออว่ะมันหายไปไหนหมดวะ
เนี่ย
ต้องมีคนทำงานแน่เลย
มาขโมยรถผมจับเลยจับเลยจับเลย จับเลยอีฟจับเลยขโมยรถผมอ่ะ ผมไม่รู้จักบ้านใครไม่รู้ เอาเฮ้ยตำรวจขโมยรถไอ้เหี้ยตำรวจ ตำรวจรถกู เอ้ยเอาไปไหน